เดินทางอย่างเงี้ยเมื่อกี้เพิ่งพัก อ่ะต่อ โอ้ทำอะไร <laughs> แคปรูป
เฮ้ยมีสะพานด้วย
ป้าท่านผู้ชม
เฮ้ยเอ็งถ่ายคลิปเหรอ
เขาถ่ายคลิปลง YouTube ไง
อันนี้สกอร์จุด
นี่เพื่อนผมครับมาริโอ
ได้เลย
ผู้ที่ติดเกม Free Fire แต่ตอนนี้ไม่ได้ Free Fire แล้ว
โดนแบน
<laughs> ชีวิตจบมานั่งสงสาร
เดินตั้งหลายหมื่น
เฮ้ยไม่ใช่เราเดินไปเดินมาเราเจอผลไม้ปีศาจนะ ขม เฮ้ยอันนี้กรงตัวอะไรอ่ะ เต่าญี่ปุ่น โอ้เต่าจากประเทศนอก
สภาพหรือว่าเต่าวะ
เต่า
ไหนอะ
นี่ครับท่านผู้ชม
เฮ้ยมีนกด้วย
มีนกด้วยนะครับ เชื่อมั้ง หายากกว่านก
ด้วย
ไอ้นกน้อย
สุดไม่สนใจแล้วจ้า
นี่ตัวนี้
บาเตอร์
ทำอะไรเหรอบัส
ยัง ของเล่นระวัง โคตรสนุกเลยเนี่ย ไอ้เนี่ย
เขาถ่ายคลิปอยู่
ไอ้ลง YouTube ด้วย
เขาพูดอะไรอะไรให้แมวฟังไอ้แมวแม่งเกือบสลบนะ อะไร ฟิลไม่ได้ ผมฟิลไม่ได้ แต่เขาพูดแม่งฟิลได้มาก ถ้าไม่ติดว่ากูเป็นผู้ชายนี่ฟิลได้มาก
อันนี้ตัวเฮียแล้วเอาไม่มี มันเป็นกิจกรรมเล่น
ที่แสดง
แต่เขาไม่สามารถ พูดแบบว่าไม่อ่อยไม่ได้นะ เขาต้องพูดแบบอ่อย
ยังไงอะฮะพูดเองถ้าเอง พูดแบบไม่อ่อย
อะไรได้แบบนี้
มันถ่ายคลิปอยู่นะจริงจัง
อะไรล่ะ อะไรล่ะ
เขาต้องพูดแบบอ่อยอะไร
ยากว่ะ โอเคนกแก้วนะครับ ไม่ใช่นกแก้วดินกอะไรวะฟลามิงเบิร์ดอะไรสักอย่างนี้ หายากมาก อาศัยโทรศัพท์เพื่อน
จังหวะเนี่ยแหละ
อาศัยโทรศัพท์เพื่อน
อ่ะ อย่าลืมอาศัยได้นะเพื่อนอาศัยเลย
เอาไหน เฮ้ยแป๊บนึงได้แล้ว นี่ครับนกหน้าตุด ถ่ายแคปเยอะเลย น่ารัก
นี่ถามอะไรหน่อยได้ไหม กรงนู้นอะไรเหรอคนที่อยู่ตรงนู้นน่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เราไปดูไหม
ไม่อ่ะเราจะไม่แหกกฎแต่ลุงเดียวเขาจะถ่ายคลิปลง YouTube
ไม่ใช่เหรอ TikTok
เขาไม่เอา TikTok เขาเอาลง YouTube พักดื่มน้ำได้ ตรงนี้มีตัวเฮติดปีกด้วย
ต้นไม้ตกแต่งจะบรรลัย
เกมปลา เป้าปลาเป้า ลอยลูกบอล บอท
อะไร
ระบายสี
ตุ๋ย
เฮ้ยอยากลง YouTube เปล่า
ย่า
บายท่านผู้ชมหน่อย เพื่อนคู่กัน นี่
แม่งเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่พระเจ้าเลือกให้กูพูดคำว่าอะไรอะไรได้แบบอ่อยแบบเหมือนผู้หญิง
แค่
อะไรอะไร
เหมือนสิ่งมหัศจรรย์ของโลกเลย
อะไรอะไร
พูดดิพูดดิยัง
แบบอ่อยนะ เอาดีๆนะ
ตอนนี้กรงนกสะดวกแล้ว
อย่าล้อกูนะ อะไรอะไร
เนี่ย
โอ้ย จับได้จริงดิ
โอมเขาเห็นหมาปอมๆแล้วเขาอยากตีแม่งแบบแรงๆน้องจับได้
เดี๋ยวน้องรำคาญเพื่อนเนี่ย กูไปแล้วกูรีบไปก่อนแล้วน้องมันแยกน้องมันโชว์เคียวไปแล้วโตฟัน มาเพื่อน วันนี้ทางนักศึกษาแบบเฉยๆไม่มีอะไร
ใช่ ฝากติดตาม TikTok ด้วย
กู ติดตาม TikTok เพื่อนผมด้วยนะ ก็จะเอาลง YouTube
ชื่อว่าช่องเบนฟัง
ไอ้เนี่ยเหมือนพระเจ้าเลือกให้กูมาพูดคำนี้โดย
นี่ทันตะวันในเกมไอ้พืชประทัดซอมบี้ใช่ไหม
ใครอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้ แต่กูไม่รู้อยู่ที่ไหน
ใกล้ๆโรงเรียนมารีครับ
ไอ้เนี่ยแม่งเหมือนพระเจ้าเลือกให้กูมาพูดคำนี้
พูดไหน
พูด
มึงชอบให้กูพูดไปไหนเนี่ย
พูด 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 พูด
ไม่ต้องพูดกันอะไรไปว่ะ
ทำไมวะ ทำไมถึงอยากให้กูพูดอ่ะ
แพนด้า
เพลงลบหน่อยเดี๋ยวเขาถ่ายนะดูนั่งหน่อยดูนั่งหน่อย
แพนด้า <laughs>
มึงก็รู้ว่าถ้ากูพูดเสียงแม่งจะคนละ feel กัน
เดี๋ยวกูตกหมีกูเหยียบหมีอยู่กูตก
นี่เพื่อนผมนะครับราชาเทพทู
มึงก็รู้ว่าถ้ากูพูดเสียงมันจะคนละ feel กัน
เทพทูกับคัชชา คัชชายังคาราวะ
ตอนนี้ไม่ใช่ราชาเทพทูแล้ว ตอนนี้ราชาแห่งการจน
เอาที่หมายมึงจนแล้วเหรอข่วย
รู้ไหมทำไม
มึงก็รู้ดิว่าถ้ากูพูด
รหัส Free Fire กูหาย
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไร KFC หรือ เป็ด มีเต่าด้วยมีเต่าด้วยเอ้ยเอ็งดูเต่าดิเพื่อน
เต่าไงล่ะอุ้ยเต่า
เต่าแม่งคว่ำเลย
เต่าตัวโคตรใหญ่อะ เต่าจริงเหรอเต่าปลอม นั่นเต่าจริง
เต่าจริงเนี่ย
นั่นไงเต่าจริงหมาอย่างนั้นเนี่ย
ตายเว้ย
เนี่ยกูก็ไม่รู้นะ ทั้งที่กูเป็นผู้ชายนะ แต่ได้สามารถพูดสาระ
อะไรวะเนี่ยในเนี่ย
ได้เหมือนผู้หญิงซะงั้นเลย มันเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์จริงไหม
กินเหม็น
หรือมันไม่อัศจรรย์วะ
อัศจรรย์ดิเพื่อน มึงพูดได้ Amazing มากเลย
ไอ้นะ
มึงทำได้ Amazing มากเลย อะไร
มีไข่นกมีไข่
ฮะ
มีไข่
ไหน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 
มันอยู่
เฮ้ยไข่ครับ ใครจะเอาไข่ไปต้มกินก็ได้นะไม่ว่า เฮ้ยแต่อย่าต้มเลย เดี๋ยวเรามาออกลูกออกหลานมาปี้กันเล่นก่อน อ๋อเหรอ
อืม
ได้ปะ
ไม่แน่ใจ กูพูดเหมือนนะ
อ๋อเหรอเหรอ
กูถ่ายวิดีโอลงแอป TikTok นะ
กูพูดเหมือนนะแต่ติดตรงที่กูเป็นผู้ชาย
แล้วกูจะลง YouTube อ๋อเหรอเหรอ
ทำไมเสือมันแปลก
เดินไปไหนจ๊ะ
ไม่รู้อ่ะ
นักไล่ลูกเสือ
โอ้โหเรากำลังจะไปโดนเสือกินนะสงสาร
ๆไปเลยไปโดนกินคนเดียวเลย
เฮ้ยเดี๋ยวไปอย่า อย่าอย่า
ไปโดนกินคนเดียว ไปโดนกินคนเดียวเลยได้เอากันไปโดนกินคนเดียว ไปโดนกินคนเดียวเลยไป ไปโดนกินคนเดียวเลยไป
คลิปนี้จะ1
โอเค
นาทีแล้วเนี่ย
แต่เวลากูพูดกูต้องกระดกลิ้นด้วยนะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยกู
อ๋อเหรอเหรอ
อันนี้ไม่ได้กระดกเวลากูพูดอะไร
ยังไง อ๋อเหรอเหรอ
ไอ้กัส
ฮะ
น่ะ ไอ้ของไม่รู้ก็ยังให้ดูของเราเยอะเลยพัตเตอร์
ตัวอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรเลยน่าจะไม่ได้ใช้แล้ว
ไม่ได้ใช้แล้ว
แพนด้าเหรอ
ไม่มีตัวอะไรเลยเพื่อน
เฮ้ยมุดเข้าไป
อ๋อ ไม่
ทุกคนเดี๋ยวเราจะผ่านช่องดู
ใช่ครับเราจะผ่านช่องรูนี้
เองคิด
เราจะผ่านช่อง
ว่ามันจะเป็นยังไงถ้าเองโพสต์คลิปลงไปตอนที่เขาพูดคำนั้นอะ
ฮะ เพื่อนเราต้องเข้าปากเสือแล้วออกทางตูดเสือ
ไอ้สัตว์กลับไป
ฮะ
ออกไปจิ้งจอก จิ้งจอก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 
ไอ้เหี้ย ถ้ากูไม่อยากจะคิด
มาลงกันเถอะไปเถอะอ้อมไม่เห็นจะมีเลยมาไปกันไปกันเขาเห็นแค่หัวเองไปเมื่อกี้
ถ้าเองโพสต์คำ ถ้าเองโพสต์คำที่เขาพูดไปตอนที่เขาพูดไปเนี่ย
โอกาสไป
แล้วเพื่อน
ไม่กูไม่ไป
ที่สุดความกล้า
ทั้งห้องเลื่อนมาเห็นน่ะ
ขี้เกียจกูขี้เกียจ
ไม่งั้นมึงเป็นลูกผู้หญิงนะ
กูจะซวยไหม
กูขี้เกียจไอสัตว์
ไป คุณผู้หญิงยังผ่านมึงอ่ะ
อ่า
เพื่อน
ไอ้เหี้ยเอาการถ้ากูพูดคำนั้นไป
เอ๊ะ
สรุปว่า
การถ้ามึงโพสต์คลิปที่กูพูดคำนั้นไป แล้วคนอื่นแล้วเพื่อนทั้งห้องเลื่อนมาเห็นมึงตายแน่นอน
ไม่เขาหยิบกันเร็ว รีบเดิน
เพราะกูจะต่อยมึง
โทรศัพท์กูจะตกไหมกูถาม
อย่ารอเพื่อนผมนะคะท่านผู้ชม เพราะผมไม่อยากตาย อู้ด่านสุด คุยน้ำหนักกูเยอะ
มึงก็ลง
กูว่ากูไปไม่ได้ว่ะกูบอกเถอะ
ปาลงเถอะ
น้ำหนักกูเยอะไปไม่น่าได้
โอ้ไม่แปะป้ายบอกจำกัดน้ำหนัก
โอ้โหอันนี้แม่งไม่ต่างกันหรอกเว้ย
เอ้ยเดี๋ยว เวลากูพูดแม่งเหมือนมาก
เสียงอะไรอะไรมือโดดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
แม่งจะโดนเซ็นเซอร์
อะไร
แหมกูไม่ได้พูด
แถว
ไอ้สัส ไอ้เหี้ยเพื่อนมึงล้อมึงแล้วล่ะกูไม่ได้ความผิดกูนะ
ไม่ใช่แต่กูไม่ได้พูดอย่างนั้นเลย กูพูดแบบ
ถ่ายชิพูดคำหยาบ
เอาใช่ไหม
ที่อ่อยแต่ไม่ได้ แบบว่า
ไปกัน
ไปกันไปกัน
นี่เขาไปมาแล้ว
ไม่ได้
ตอนขึ้นน่ะไม่น่ากลัวตอนลงอ่ะ
ทำไมเหรอ
โคตรเสียวอ่ะ
แต่ถ้ามึงโพสต์คลิปแล้วเพื่อนล้อกูทั้งห้องเขาเจอคลิปมึงมึงโดนกูต่อยไม่ตายดีแน่
กลัวว่ะ ทำอะไร
ไลเมน ว่าแล้วไลเมน
เนี่ยเราเข้าทางปากเสือแล้วเราก็ออกทางตูดเสือ
โดน
มีคนบอกว่ามีจิ้งจกด้วย
ไม่มี
เขาพูดอะไรให้ไอ้งามฟังด้วยแล้วก่อนที่เขาจะพูดให้ไอ้งามฟังอ่ะเขาบอกไอ้งามว่าอย่ารอเขาดิ
ชื่อปาปี้มองอย่างเงี้ย
พูดไปไอ้งามพูดครั้งแรกปุ๊บไอ้งามแม่งวิ่งหนีเลย แม่งบอกแม่งเกือบเป็นลม มันเหมือนขนาดนั้นเลย
กี่โมงโนโน กี่โมงละ9:04 9:59ไม่58เลย
5 โมงกี่โมงนะ
9:58
9:58
หลบตรงร่มแล้ว
เหลืออีกประมาณชั่วโมงอีกครึ่งใช่ไหม
เลยประมาณ94ชั่วโมง
เชื่อนานกัน
คิดมึงขึ้นฟีเหรอ
ไลน์แมนไลน์แมน
มาตักแดดอีก
โอเคสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง
เหมือนพระเจ้าพยายาม create มาให้กูโดน
เดี๋ยวผมไปอัดคลิปที่ 3ต่อโอเคบาย